โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไหนอ่ะ
ขอกุญแจหน่อย
อยู่นี่แล้วนี่หว่าบ๊อบ
เอามันไปไหนแล้วอ่ะไอ้หนุ่มนั่นอ่ะ ใครดุ้มน้องเดวอ่ะ ดุ้มทำไมอ่ะ
ใช่มา
ไอ้หลอดหลอดเนี่ยใครมาเนี่ยหลอดใครมา หลอดอันนี้ใคร
ฮัลโหลน้องหูกระต่ายใครอ่ะชื่ออะไรครับ น้อง
สวัสดีนะพี่บ๊อบ
โอ้
พี่เห็นหนูใส่หัวกระต่ายด้วยเหรอ
กินมาม่าเพิ่งนะหลอดแป๊บนึงนะเปิดแป๊บ
ทำไมเพื่อน เมื่อทำไม
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ
ไอ้บ๊อบ
พี่บ๊อบเดวคุยด้วยทำไมพี่ไม่ดูไม่คิดถึงกันเหรอ พี่หล่อพี่บ๊อบอยู่ที่นี่มีตังค์ปะ
ไอ้บ๊อบไม่มีนะไอ้บ๊อบมีเงินไหมเพื่อน
อะไรเลยเหรอของก็ไม่มีหรอ
สี่สิบห้าเอ็ม
วิ พี่บ๊อบพี่เลิฟ คิดถึงพี่บ๊อบจังเลย
พี่เลิฟ
พี่บ๊อบ จำน้องเกลได้ไหมคะ
ไอ้บ๊อบ
ว่าไงเพื่อน
โห
แล้วไม่คุยน้องมัน
ตอบน้องดิ
พี่บ๊อบขับรถคันนี้เลยเหรอคันนี้เนี่ยน้องเดวยังไม่มีวาสนาที่จะมีเลยนะคะ
คือก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ หลอดมึงรู้ป่ะคือน้องก็ชมแต่มึง กูพูดอะไรก็ชมแต่มึง อืม
เอาพี่ชาย
เอ้ยเล็กคนไหนครับ
มานานมานานยังพี่
รอคุยกับน้องเกียวก่อนนะคุยอะไรกันแบบ
หนูคุยกับพี่หล่อทุกวัน
แต่งตัวอะไรเนี่ยพี่ เอ้ย
อะไร
ทำไมผมพี่สีนั้น
เขาพุดดิ้งบอกว่าหลอดมาหาเกลทุกวันอะหลอดบอกว่าเงียบๆอย่าไปบอกใครเลยอย่างเงี้ยขนาดเรื่องแค่นี้หลอดยังไม่อยากบอกเลยอะ ดูเอาดิ
คือทำไมต้องโดดุ
มันเสียฟอร์ม
ทำไมต้องเป็นคนแบบนั้นน่ะ
โอ้ย
น้องน้องเกือบครึ่งแก๊งเลยดูมันไปเยอะด้วย
อ๋อ
เรื่องผู้หญิงอะ
อ่าพี่เราปิดบังด้วย
อย่างน้อยเราก็มาหาหลังเที่ยงคืนใช่ไหมมันก็ไม่ได้เวลาแก๊งเนาะ
ไม่ได้ปิดบังนะ
นี่ยังปิดบังไม่โดนบอกดูในแล้วพี่ไทเลอร์มาไหม
โอ้โหไอ้เรื่องคุยเล่นน้องพี่ไปคุยกับ
เอาไว้ไหนอ่ะ เอาก็แค่ถามเฉยๆเออถามถึงพี่เหมียวด้วยเนี่ยจะถามว่าพี่ไทเลอร์มาไหมพี่เหมียวมาไหมนี่
นี่ไงไอเทเลอร์อยู่นี่
เออก็แค่บอกเป็นไรเนี่ยพี่หลอกอ่ะ พี่น้อยใจไปหมดสวัสดีค่ะพี่เทเลอร์
สวัสดีครับ
ดีค่ะ พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคะ เออ ก็ถามปกติมะ พี่หล่อเขาเป็นอะไร พี่ถามพี่พี่หล่อเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ไปไปเอาออกมาแล้วมะหรือว่าไม่มาละ
หืม
แบบจะคุยกับหนูไหม
พี่หลอดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปตามให้นะแป๊บนึงนะ
โอ้เกล
หืมอะไรนะ
โห
ทำไมอ่ะ โห
โหอะ
ใคร
โหเลยอ่ะ
พี่เทเลอร์เหรอ
อืม
เขาเป็นนักแข่งด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่นักแข่ง
Free Fire
ไม่ใช่ เขาเป็นนักแข่งของ แอล เค ไง
อ๋อ
ใช่
อือหือ
พี่ชอบไหมเดี๋ยวน้องเดลติดต่อให้
ช่วงนี้พี่ไม่อยากชอบใครแล้วพี่เหนื่อย พี่เกลียดจีบใครอ่ะอยากอยู่เฉยๆอยากให้คนมาจีบแทน
เบื่อเขาจากจีบไหมพี่หนูโสดนะอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ย
ถ้าเขาไม่สนใจก็ไม่ต้องอะไรแค่บอกเขาว่าพี่หนูโสดนะคะ
ตัวเองละ
เขาก็โสดนะเพราะเดลเคยถามแล้ว ไม่สนใจเหรอคะ
อะไรนะคะน้องเกล
ไม่สนใจเหรอคะ
ถ้าสนใจตัวเองยังเหนื่อยเลยค่ะตอนเนี้ย
อืมแล้วก็ไม่ต้องสนใจใครหรอก
คุยกับดิ้งเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำไมเหรอรอด
พี่เทเลอร์คะ
ครับ
พี่หนูโสดนะคะ
ใครเหรอครับ
พี่สาวหนูเนี่ย
อืม
โสดนะคะ
โอเคครับ
ดีแล้วแนะนำดิ้งอ่ะ
ทำไม
ทำไม
เออทำไม
ก็ดีแล้วไง
พี่เป็นไรอ่ะพี่หลอก
ก็ดีแล้ว แนะนำดิ้งไง
อือฮึ
แนะนำคนอื่นไม่ดีเหรอ
แนะนำใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรา
หนูเคยแนะนำตัวหนูด้วยเหรอ
ก็ไม่เคย
เออ พี่หลอดจะมาขึ้นแก๊งใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่จะมาขึ้นโอเค
พี่หลอดจะมาอยู่ที่นี่ถาวรแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับหมอ
หยิบหยิบหยิบไปให้หมอหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณ
แล้วหมออยู่ไหนครับ
นี่แหละครับ ตรงธนาคารข้างหลัง
นะ
อ้าวว้า
อ๋อ
ฮัลโหลแล้วจุ้งไม่ได้มาเหรอคะ
อืม
อ่ะโทษทีนะคะได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินครับ
อ่ะจุ้งไม่ได้มาเหรอคะ
ช่วงหน้าจะติดอีกเมืองนึงอะครับ
พี่หลอดจะมาอยู่ถาวรจริงๆนะคะ
อุ๊ย
พี่หลอดจะมาอยู่กับที่นี่กับน้องเดลแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ก็มาอยู่ที่นี่กับเราทุกคืนไง
ไม่ใช่แบบมาอยู่แก๊งที่นี่เลยค่ะ มีอยู่แบบทั้งวันค่ะ ไม่ใช่มาแค่เที่ยงคืนน่ะ
เรื่องเนี่ยเทเลอร์เป็นคนจัดการเทเลอร์พูดไป
ฮะ ผมเหรอ
ใช่พี่ให้จัดการไง
ไปพักแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้หนูไปเรียน
เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันครับมามีบ๊ายบายสวัสดีครับ
ตกตกลงกับผมก่อนไหมยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ก็คือเทเลอร์จะมาทำแก๊งที่นี่
ทำไมเสียงตุ้งเป็นงั้น
แล้วพี่อ่ะแต่พี่อาจจะไม่ได้มาพี่ก็มาหาเราปกติอะทุกคืนทุกคืน
แต่พี่เทเลอร์ทำเหรอคะ
ใช่ครับเทเลอร์ท
น่าจะว่างครับ
น้องเดวหนักให้พี่หลอดทำไหมเราพี่หลอดอยู่ ไม่ใช่คนอื่นอยู่
ำก็เดี๋ยวพี่เข้ามา บี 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 อะ
ไม่เอา แม่พี่หลอดอยู่ที่นี่
เนี่ยก็อยู่เนี่ยก็มาหา
ด้วย
ก็มาหาบ่อย
อยู่ที่นี่
โฉโฉ
ก็มาหาบ่อยไง
เราสุดท้ายพี่หลอดก็อยู่ที่อื่นอยู่ดีพี่หลอดไม่ได้อยู่ที่นี่อะ
อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็มาหา
ไม่มาหาแค่เที่ยงคืนไม่เอาอ่ะให้มาอยู่ที่นี่นะให้มา
อ่ะแล้วก็ตอนนั้นบอกจะเข้าจะเข้ามาสองทุ่มก็ไม่ให้เข้าไม่ใช่ไงก็บอกมีงานแก๊ง
อยู่ มีแต่อย่างน้อยมันก็ถึงแม้พี่มาใช่ไหมพี่มาอย่างน้อยพี่ก็ได้มันแบบว่าขับรถให้น้องเดวเวลารถเสียก็ซ่อมให้เวลาเดวไม่มี
อันนี้คือแบบคนใช้หรือเปล่าคะ
กินก็มันก็
พฤติกรรมแบบนี้
มี ข้าวให้กินด้วย
ดิ่งดิ่ง
เวลา
เคลียร์หน่อย
หมาเราก็โทรหาพี่หลอกได้
ดิ่ง
อ่า
เหมือนคนใช้เลยอ่ะดิ่งเมื่อกี้
อืมใช่ปะ
อะไรมันคือหน้าที่
อ๋อหน้าที่น้องคือเราไอ้นี่กันมันก็ต้องแบบว่าดูแล take care ใช่ปะ
ใช่
อ่า
นี่นี่เพื่อนพี่มาอีกหนึ่งคนอ่ะ
หมดน่ะ
ไอโมโมโม
เกลรู้จักหมูเชียนเปล่า
เขาก็ต้องทำแบบนี้
รู้จักหมูหรือเปล่า
เกลเกลรู้จักหมูเชียนเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมูเชียน
ชื่ออะไรคะ
หมูเชียน
เป็นไม้หนึ่งซิกซิก
โสดไหม
อืม
ไม่โสดแฟนนั่งอยู่ข้างหลัง
มีแฟ นแล้วเหรอ มีกี่คนคะ
สี่
คุยกับใครอ่ะ
ฮะสีจากไหนอ่ะ ในรถเหรอ
มันมีจริงนะดิ่งหลังมา
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋ออ๋อ
อย่าไปเชื่อหรอก
แต่ว่าพี่หลอก็ไม่อยู่ที่นี่อยู่ดีเชอะ
อยู่ เฮ้ยเลย
เราอะเรา
ก็มาหาทุกวันพี่จะเข้ามาสองทุ่มมันอะ
ลบเราลบห้าสิบ
อยู่บ้านหนู
ติดลบคืออะไร
ติดลบห้าสิบ
โอ้โหทำมาตั้งห้าวัน
โอเควาโลเปล่าห้าห้า
เล่นไม่เป็น
เดี๋ยวเข้าวันที่หกเล่นไม่เป็นเหมือนกันเลย
หาคน
เป็นไหมโอเควาโลห้าห้าไหม
หาคนสอนค่ะ
เล่นเป็นนะ
อ้าวไหนบอกเล่นไม่เป็น
พี่พูดเป็นงั้นแหละพี่ตัวยิงเก่า แรงเรเดียน
เรเดียนคืออะไรอ่ะพี่
เป็นแรงสูงสุด
วิ และเรเดียนและสูงสุดเหรอ ว้าวไหนสอนหน่อย นะพี่หล่อสอนหน่อยเมื่อกี้พี่หล่อบอกเล่นมาเบนนี่นา
พี่อย่าพูดเล่นไปงั้นถ้าสมมติเราจะเล่นก็เดี๋ยวพี่สอน
หนู
กูก็แรงเกือบเท่ามึงเลยดิลอยกูแรงคอนอ่ะ
โห
อันนั้นอาวีเพื่อนอันนั้นอาวี
แล้วคนเลยเหรอ
ครับผม
ว้าว
ผมแกนมาสเตอร์
ฮะ พี่มันมีเดมาสเตอร์ด้วยเหรอ
เนี่ยแก๊งพี่มีเด็กด้วยน่ะ
อุ้ยใคร
เอามาเอามา
ครับ
นี่อันนี้แก๊งน้องในแก๊งพี่อายุสิบหก
นี่แหละโตโตนะไม่ใช่เด็กสุดนะ
เป็นเด็กเป็นเด็กอายุสิบหก
แต่ไม่เด็กสุด
ไหนวันดีที่เอามา
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เองอายุเท่าไหร่อ่ะน้อง
เราสิบห้า
โอ้ยนุ่นน้องกันนี่หว่าแต่ปีแต่ห่างกันปีเดียวเรียนเรียกเพื่อน
ชื่ออะไร
ห่างกันปีเดียวอ่ะ
อ่ะ
ชื่อโอมากาเสะ
โอมาดาเซ
เด็กๆเขาคุยกันอ่ะ
อืมเป็นงั้นแหละ
นี่ชื่อเองเหรอ
โอมากาเสะอ่ะ
หลอนเด็กสุดในแก๊งหลอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่ไอ้ไว้
ไอ้ตุ้งเลยอ่ะ
คือตึงอ่ะมันตึงเลยอ่ะไอ้ไว้
ตึง
พูดเด็กๆมันไอ้นี่ไง
น้องรักผม
เด็กเร็ว
ใครน้องรัก
อ๋อน้องน้องในแก๊งอะเด็กสุดอะมีน้องในแก๊งเด็กสุดอะ
ช่วงนี้เจนใหม่ของหลอดใช่ป่ะหลอดอยากทำเป็นแบบพวกแบบรวมรวมตัวแบบเด็กสิบสามสิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ย
เราชื่อมิ
พูดว่าไอเดียดีนะหลอดมันอะ
ใช่
มีเดียวโสดด้วยเหรอเนี่ย
มีไฟเลย
โสดด้วย
เจ้าค่ะเป็นโสด
แต่เด็กๆส่วนใหญ่จะติดแบบว่านอนเร็วปะ
แล้วเองไม่ไม่หาแฟนเหรอเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนเล็กสวัสดีครับ
แม่มีไม่ได้หา
อ๋อมีมีไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไงครับไปเดินเล่น
มีได้
วันนี้วันนี้มาดูไฟอยู่ครับ
ให้มีอยู่นะ
ไม่ได้ ดูเวลา
ไม่ค่อยมีใครที่ถูกสเปคเลยอ่ะมีแต่คนแบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ย
แล้วเนี่ยเราเนี่ยมีเวลาเองว่างไงวะเพื่อน เราเราเป็นเพื่อนไงเป็นเพื่อน
ฮะ เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะโอมา
อะไรเพื่อนไง
แต่รอบหน้าผมว่า เค โอ
เพื่อนใช่ไหม
ใช่ผมเป็นเพื่อน
โอเคเพื่อนเพื่อนก็โอเค
เป็นเพื่อนมีเวลาให้ด้วย
เออ
ใช่เราเป็นเพื่อนเรามีเวลาให้
ก็เหมือนเราอ่ะโอเคอ่ะ
อ๋อ
อืม
น้องโอน้องโอเคยเป็นแฟนกับตุ้งใช่ไหม
ไม่เคย
แล้ว
พี่น้องกัน
แล้วเมื่อกี้ยืนคุยอะไรกับตุ้งอ่ะ
อ๋อคุยแฟชั่น
แล้วตุ้งเขาหนีไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยลึกจัด
ให้แฟนให้แฟชั่นด้วยเหรอ
ใช่ให้ให้แฟชั่นมาบอกว่าฝากของฝากไป
โอมาโอมาจีบสาวอ่ะ
ไม่ใช่จีบ มีแต่เพื่อนมีแต่เพื่อนกับน้อง
ใช่
ใช่เพื่อนกับน้อง
เป็นเพื่อนได้
เนี่ยแต่เรามีเวลานะเพื่อน
มีเวลากี่โมงถึงกี่โมง
อุ้ยเรานี่ก็เองแค่คือแบบ
เราต้องการสองทุ่มถึงเที่ยงคืนพอ
หลอดเด็กคุยกัน
เวลาก็น้อยเนาะต้องการแค่นี้เอง
พอปะมีให้เราไหมสองทุ่ม
มีนะเวลา
เด็กเขาคุยกันหลอดเด็กคุยกัน
ถ้าไม่
ตลอดจดไหมสองทุ่มถึงเที่ยงคืนจดไหมเพื่อน
มี
อะไรนะไม่มีไม่มีอะไรเพื่อนไม่ได้จด
แต่เราเราเวลาพอนะสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
ไอ้บ๊อบพวกกูจะพักแก๊งที่นู่นนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ว่าจะมาสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
ไอเกลไอเกลยิ้มยิ้มฟันเหยินไอ้เหี้ย
โอมาโอมาขยับขยับขยับออกจากเกลนิดนึง
อ๋อโอเค
อ่าประมาณนี้อ่าใช่ใช่
ประมาณนี้
อ่าอ่านะคุยกันได้อ่ะอ่ะ
สวย
ทำไมลูกคาโดบหมดล่ะ
แต่เพื่อนกันต้องอยู่ใกล้กันนี่ใช่ไหมเวลาเราเล่นด้วยกัน
เราดูใกล้ๆกันตัวติด
พี่ว่าใกล้ไปเกลมันก็สิบห้าขวบเอง
เป็นเพื่อนกันต้องขี่คอ
โอมาขยับหน่อย
กัน เลย
ขยับ
เป็นเพื่อนกัน
ขยับนิดนึงเกลมันสิบห้าเอง
แต่ผมผมว่าอายุเท่า
โอมามีปรับแกงป่ะ
กัน
ครับยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
เท่าเท่ากันเองอายุเท่าเท่ากันเรา
ใช่ครับใช่
เราเข้าใจกันเนาะใช่ไหมเพื่อน
ใช่เราเข้าใจกัน
เวลาแบบเราไปเล่นอะไรเงี้ยเป่ายิงฉุบเนี่ย
โอ้ชนะครับไปกระทืบแซมบ้านเล่นๆครับ
เข้าใจกันรู้ใจกันอยู่แล้วเราอายุวัยเดียวกันเรารู้กันวัยเราอ่ะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เออ
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
โอมาครับโอมาครับโอมา
ครับพี่บ๊อบพี่บ๊อบเรียกผม
เออทำดีๆดิน้อง
โอมาครับหนูก็เริ่มโตแล้วเริ่มเข้าสู่วัย
แล้วเราก็ต้องคุยกันได้ทุก
ยืนใกล้ผู้หญิพี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะแบบพี่ๆเขาก็เป็นห่วงเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เรื่อง น้องเรียกเป็นเพื่อนไม่ต้องพูดหนิง
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะอยู่ใกล้กันได้นะเราสนิทกันยังไงเพื่อน
สนิทแล้วอยู่ได้ได้ขี่คอได้ด้วย
ได้หรอ
ใช่
เออบ๊อบบ๊อบหมดไฟจริงว่ะเพื่อน
ขี่คอ
โอมา
ตีลังกากระโดดตบเล่นหมากเก็บกระโดดยาง
มาเก็บวิเพื่อนมาเก็บนี้เรานี่โหด
เด็กเจนซีเล่นหมากเก็บเหรอ
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่
มันเอา
เล่นหมดอ่ะทำไม
เล่น
ถ้าสนิทต้องอีกคำหนึ่ง
เนี่ยเราเล่นได้แบบ
ถ้าสนิทต้องอีกคำหนึ่ง
จะคุยเกมไง
โอมาครับ
เกลเกลเกลเวลาสนิทกันเขาต้องพูดว่าอะไรนะ แต่เกลลองคุยกับโอมาแบบสนิทสนิทดิ
ไอเฮียโอมา
อะไรนะเพื่อน
คุยแบบ
แต่ว่าสนิท
ไง
สนิทกันนะไม่โกรธกันนะเวลาเรียกอะไร
อ๋อ เราพูดสนิทกันนะ
โอ้มาสนิทกับเกลยัง
สนิทแล้วนี่ใช่ไหม
เอาลองเรียกไอ้เกลแบบสนิทเด
ไอ้เหี้ยบอกว่าเนี่ยสนิทนะ
ไอ้บ๊อบ
โอ้เร็วก็สนิทกับพี่บ๊อบเหมือนกัน
ไม่คุยนะหลอดไม่คุยนะ
อะไร
ไม่คุยนะไม่คุยนะ
พี่บ๊อบเขา
เกลเห็นไหม
อย่างนี้แหละ
หนูก็เป็นเด็กบ๊อบเขาเป็นผู้ใหญ่นะเกล
พี่บ๊อบเขาอย่างนี้แหละคนแก่ขี้
ก็บ้าบอกไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าเราสนิทก็ต้องพูดอย่างนี้
อ๋อเหรอแล้วเกลกับพี่หลอดสนิทกันยัง
สนิท
อะไรคุณเราสนิท
ไอ้เหี้ยหลอกเห็นไหม
สนิท อืม
แล้วแล้วพี่พี่พี่วูดดิ้งอะสนิทกันยัง
บูริมไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
อ๋อ
อือหือ
ไม่ค่อยด่าสนิทด้วย
เหมือนกูอยากสนิทกับมึงอ่ะ ช็อตดิ
ที่นี่มันมีตู้ไฟปะ
ยูนะทักทายบ๊อบยัง
มีพี่ตู้ไฟตู้น้ำที่เนี่ย
อะไรดิ
ยูนะทักทายบ๊อบยังยูนะ ยูนะทักทายยัง
คือมาม่าเนื้อเหมือนเบื่อแบบ
อ๋อ
เอ็งทำไลน์แมนเป็นด้วยเหรอ
อะไรนะ
เนี่ยไอไรเดอร์เนี่ย
อ๋อไรเดอร์เราเราเป็นแบบเด็กหารายได้ไง เด็กขยัน
เฮ้ย รับได้สักออเดอร์ยังก่อน
ไม่เราไม่รับออเดอร์เราเป็นนี่ ซี อี โอ อ่ะเห็นการแต่งตัวเราไหมล่ะ
ว้าว ซี อี โอ
สันติเสลา
โอ้หว่าเหมือนจริง ซี อี โอ
สันติเสลาเราอ่ะ เนี่ย
สันติ
สันติไงสันติเสลาชื่อ ซี อี โอ เรานี่แหละเรานี่แหละ เราสั่งงานอ่ะเอ้ยตรงนี้ไปสะพานสามล้านนะตรงนี้ไปแถวโซนลันเขียว ตรงนี้โซนเมืองบนเนี่ย
นี่ระบบก็เลยดีแบบนี้เนี่ย
ใช่ระบบดี
ว้าว
เป็นเพราะเราด้วยเราเป็น ซี อี โอ
แค่เก่งจังเลย
สั่งงานไง ซี อี โอ
ไอ้บ๊อบ
เนี่ย แล้วอันเนี้ยนะคือ
เหี้ยนี่ก็แดก
ถ้าไม่มีเรานี่เขาไปกันไม่ถูกนะเนี่ยหนึ่งคันเท่ากับหนึ่งสาขาเองรู้ยังอ่ะ
ไม่รู้เพิ่งรู้น่ะ
นั่นแหละคือ ภารกิจ ทำไมเขาทิ้ง
อุ้ยเสียงใครร้องอ่ะ เพราะจัง ใครร้องอ่ะ
พี่ร้องพี่ร้อง
ว้าว เปิดเปิดหัวฟานด้วย
อ่ะ
ไปไหน
เกลเกลไม่แล้วพี่ตั้มไปแล้ว
แปลกแปลกแปลกๆพี่ดิ้ง
เฮ้ย
กูไอ้ฟ้า
เอาแม่งไปทิ้งนะ
ไม่น่าใช่
ตอบใช่
สาวครับชุบชุบหน่อยได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวหนูชุบให้
พี่บอลครับเดี๋ยวผม
ฉันจึงวนกลับมา
ผมไปพักก่อนนะครับทุกคน
ฉันจึงวน
เจอกันใหม่ครับ
เจอกันครับคุณอเล็กเจอกัน
เจอกันครับพี่เจอกันครับพี่
อ๋อ พัสดุเหรอคะ
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวผมไปพักนะครับพรุ่งนี้มีแข่งด้วย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ชายพี่ชาย
ครับพี่ชายสวัสดีครับ
คุณไม่มีใครเอามาเลยอ่ะ
อุ้มหน่อยดิ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ฮะ
อุ้มหน่อย
เดินเองไม่ได้เหรอ
อุ้มหน่อยได้ไหม
เจ็บวะ
ไม่เอาไม่เอาอุ้มแบบนี้แม่
หลอดหลอดหลอด แล้วคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะคิตตันเขามาแล้ว
คนไหน
น้องนายอ่ะ
นายเหรอนายน่าจะไปพักแล้ว
ใช่เหรอแล้วมีใครแบบว่าโสดๆแนะนำให้คิตตันไหม
กิจิ
โสดๆเหรอ
ใช่ผอมหุ่นดีหน้าหวานสวยนมใหญ่
โสดๆนี่ต้องเทเลอร์
เออใช่ครับพี่เทเลอร์เหมาะ
ไม่ เอาคนอื่นเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่เอาอะไร
พี่เทเลอร์เหมาะครับพี่เลอร์
ไม่เหมาะพี่เทน
หมอนะ
ไม่เหมาะเลย
อ้าว
หมูเชียนหมูเชียน
แอล เค ยืนรออะไรกันล่ะ ได้เวลาเขาสวีทแล้วไปกลับบ้านเว้ย
กลับแล้วเหรอ
บ๊อบ
คิดถึงครับคิดถึงคิดถึง
ไอ้บ๊อบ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 
บุญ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 
บุญบุญให้จำด้วยจำด้วยเอาไว้เล่าให้แก๊งฟังด้วย
เฮ้ยอย่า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 
ถ่ายรูปไว้โอวาถ่ายรูปไว้โอวาโอวา
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปไปดิน้อง
มาถ่ายรูปไว้โอมาถ่ายรูปไว้โอวาโอมาถ่ายรูปไว้
พี่หลอดพี่หลอดผมเรียกพี่อย่างนี้ในเมืองนะ
หลอดบุญบุญเฮ้ยเฮ้ยหลอดหลอดหลอดบุญบุญ
อย่า เดี๋ยวน้องมันไม่เคารพ
กูไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่แก๊งกู
ปกติเขาเคารพพี่ด้วยเหรอคะ
ต้องเคารพดิ
วาโลห้าห้าบีบีกับเอลเคหน่อยเร็วสักวันหนึ่ง
ปกติน้องๆในแก๊งกลัวพี่หมดอะ
วาโลยุคนี้
ทำไมอ่ะ พี่น่ากลัวตรงไหนพี่ออกจะน่ารัก
ก็น่ารักน่ารักแค่กับเราไง
ด้วยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมให้เสมอหนึ่งหนึ่งก็ได้อะเดี๋ยว
ไม่ก็คือแค่น่ารักก็แค่ก็แค่กับเรา
ใช่เหรอคะ
ได้ครับ กับพี่กับคนอื่นพี่ดูไง
ไหนลองดูสิแล้วเดวอยากเห็น
ไม่เอาอะดูกับเราไม่ได้
ไหนพี่หลอดลองดูพี่บ็อกสิ
ได้
ไอ้หลอดบุญบุญทำอะไรเพื่อน
นะ
ได้
หลอดบุญบุญ
ไม่เอางี้เพื่อนไม่เอางี้
หลอดบุญบุญ
บ๊อบที่นี่อะได้ แต่ที่นู่นอะใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ที่นู่นมึงต้องเงียบเลยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องไม่เคารพกู
หลอดบุญบุญ
บ๊อบ
บ๊อบน้องจะไปแล้วนะน้องจะบอกลาแล้ว
อะไรครับ
น้องจะไปนอนน้องจะบอกลาแล้ว
บอกลากูลเหรอครับ
ใช่บอกลาบ๊อบไง
บอกลาอะไรหลอดบุญบุญ
อืม
บอเป็นไรอ่ะเพื่อน ฉันจึงวนกลับมาปะ
อะไรครับหลอดบุญบุญ เกลไอหลอดมาหาทุกวันปะ
มาทุกวัน
อุ๊ย
บางวันก็บอกว่ามาแล้วก็ไม่ยอมมา
มานะ มาหาทุกวัน
ไม่ดีหลับ
วันไหน
วันนั้นไงที่หายไปตั้งสองวันน่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
หายไปสองวันหายไปไหนอ่ะ
ช่วงนี้แกงพี่หนักไงที่นู่นอ่ะ
อันนี้ไอหลอดมาทุกวันเลยปะ
ทุกวันอ๋อบางวันอะไรอย่างเงี้ยนานๆมาทีบ๊อบ
ไอดิงไอดิงไอดิงช่วยเพื่อนไอดิงช่วยเพื่อนไอดิงช่วยเพื่อน
บ๊อบแปลไว้นั่นมาเล่นดิ
ยิ้มยิ้มยิ้มอะไร
คุณดิงว่าคนนั้นน่าจะว่างเล่นอยู่นะ
ใช่
ไทม์อ่ะ
เอ็งเล่นกันไหมไถนา
ถ้ามันแข่งกันนี่เหรอ
เล่น กับอันนี้เลยพี่หลอดอ่ะพี่หลอดพี่หลอดเป็นคนชอบเล่นอย่างนี้
อยู่อะไรวะ
ใช่เอ็งไปอุ้มพี่บ๊อบมาเร็ว
เหรอ
เออใช่ใช่
พี่บ๊อบไม่ชอบเล่นอ่ะ
คิดถึงเหรอ
ชอบมันลงมันลงมาดูดู
เอวาโอมาอุ้มไปวามาเลย
เร็ว
ได้
เอฟเก้าอ่ะแล้วก็ไถนา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เหรอแล้วพูดถึงแล้วพูดขึ้นมาทำไม
พวกท็อปพวกอะไรมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วพูดขึ้นมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่นึกถึงเฉยๆไงบ๊อบแล้วก็นึกถึง
คิดถึงเหรอ
หาอยู่กับ
นึกถึงไม่ใช่คิดถึง นึกถึงนึกถึง
คิดถึงเหรอ
เขาเรียกว่านึกถึงแต่ไม่ได้คิดถึงไง
อะไรโอมาโอมาโอมาอะไรโอมาไอ้โอมาปล่อยกู เฮ้ยเลิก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 ไอ้เหี้ยมันตลกกับ
มันมันปีนพี่มันปีน
เหี้ยเกินไป
มันปีนครับพี่มันปีนไอ้ยี่นี่ปีน
ปีนนะดูดิ
พี่บ๊อบไม่ใช่เด็กแล้วนะ
เออมึงจะบึ้นบึ้นอะไรวะไอ้โอมาไอ้เหี้ย
เองดื้อเหรอโอมา
ไอ้โอมาไม่เอา
ทำโลมา
น้องโอมา
ทำไปเลยไอโอมาเนี่ย
โลมาเดี๋ยวให้หนังเล่นด้วย พี่เทโร่ทุกโลมาเลย
คนอื่นส่ง หก เอ็ม โอมาไปเลย สิบ เอ็ม
หนูมีไหม
แตกเลยพี่ตัวแตก
พี่หลอดพี่หลอดเอาพี่เอาโดมาไปไหนพี่หลอดพี่หลอดโลมาไปไหนเอากลับมาเลยไม่เอาก็ไม่ต้องเอาไม่ไปละ
เว้ยเอาไปเอาไปเอาไป
ชุบแล้ว
อี